ใครที่ตั้งตารอคอย e-commerce ส้มและ TikTok กลับมาสำหรับโครงการ Management Trainee สาย e-commerce ตั้งตารอให้ดีสิงหาคมนี้เขาจะกลับมาแล้ว ใครที่อยากจะได้ ห้าสิบเค บวกบวกๆและเป็นสายงานที่ rare item อนาคตพี่รักบอกเลยว่ากลุ่มคนที่อยู่ใน สอง สายนี้จะกลายเป็นคนที่ rare item บริษัทต่างๆ องค์กรต่างๆ ต้องการให้คนเหล่านี้ไปอยู่ด้วย เพราะ e-commerce มันจะไปได้ไกลกว่านี้ทุกคน ซึ่งพี่รักจะบอกว่าโอกาสเป็นของคนที่พร้อม ใครที่อยากจะเตรียมพร้อมเรื่องนี้ต้องรู้ก่อนว่า process กระบวนการเขาเป็นยังไงบ้าง ของตัวนะคะ TikTok จะเปิดรับค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะเขาคัดแบบเดี่ยวคัดแยกคน คือเขาจะเปิดรับตั้งแต่สิงหาไปจนถึงปีหน้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าช่วงเดือนมีษามีนาเมษาก็ยังคัดกันอยู่ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าเขาสนใจใครเขาจะคัดเข้ามา โอกาสของ TikTok คือคุณมีโอกาสแค่หนึ่ง หนึ่งปีนะในชีวิตข้อเขารับคนที่จบใหม่ไม่เกิน หนึ่ง ปี เพราะอะไรพี่รัก คนที่จบมานานค่ะจะถูกความกลัวขององค์กรหล่อหลอมคิด create ไม่ค่อยได้ มันทำให้เขาไม่ต้องการ เขาต้องการคนที่คิด create ง่ายๆ ฟุ้งๆ ค่ะ คนจบใหม่จะมีสิ่งนี้เยอะ จะเห็นความเป็นไปได้อยู่ทุกโอกาสและปัญหา ต่อให้เจอปัญหามันก็มีโอกาสอยู่ตรงนั้น นั่นคือ mindset ของเด็กจบใหม่นะ และเป็น mindset ที่ management trainee ชอบ ซึ่งพี่รักจะบอกว่านี่แหละคือคนที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราไป deliver ส่งมอบสิ่งที่นะคะมันต้องเป็นใน keyword เนี่ยให้เขาได้เห็นซะ ซึ่งส่วนใหญ่กระบวนการสัมภาษณ์ของตัว TikTok เองค่ะ จะเน้นการสัมภาษณ์เป็นหลัก เอช อาร์ interview senior interview head interview สัมภาษณ์กับคนอ่ะสามสี่รอบอ่ะ นี่คือยังไม่รวมตัว assessment นะ ของตัว TikTok ค่ะข้อสอบเขาเป็นข้อสอบ Self Test เอช เอส แอล นะ ข้อสอบของ TikTok เป็น เอช เอส แอล ซึ่งพี่รักจะบอกว่าถ้าใครจะฝึกสามารถฝึกจากแบบฝึก Self Test ร้อย ข้อได้เลย ซึ่งนะคะจริงๆ เล่มแรกออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่อีกเล่มหนึ่งกำลังจะออกมา เป็นแบบฝึกชุดที่ สอง ถ้าใครอยากจะฝึกเพิ่มตั้งตารอดีๆ เดี๋ยวชุด สอง ออกมาเมื่อไหร่พี่รักจะ broadcast แจ้งทุกคนนะคะอ่ะนั่นคือของตัว TikTok นะ ถ้าจะฝึกเองแบบข้อฝึกข้อสอบนะคะ ไปฝึกได้เลย ในขณะที่ process หลังจากนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการสัมภาษณ์ แล้วก็เริ่มงานก็คือช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมของปีถัดไปนะคะ นี่คือ TikTok ส่วน e-commerce ส้มเช่นเดียวกันค่ะ แต่เขาคัดสั้นกว่าเขาคัดตั้งเดือนสิงหาไปจนเดือนถึงธันวาเขาจะได้ตัวผู้สมัครแล้ว แต่ว่าจะเริ่มงานจริง ๆ คือเดือนมิถุนากรกฎาในปีหน้า เพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือรุ่นของปี สองพันยี่สิบห้า กระบวนการ process ไม่ต่างกันค่ะ แต่ว่าของตัว e-commerce ส้มอะข้อสอบ จะไม่ใช่ข้อสอบ เอช เอส แอล จะจะเป็นข้อสอบที่มี สี่ part ด้วยกัน ซึ่งนะคะข้อสอบของเขาก็ไม่ต่างจาก เอช เอส แอล เลยคล้ายๆกันมีอะไรบ้างพี่รักมี numerical numerical ก็คือตัวเลขค่ะ numerical ของตัว เอช เอส แอล ก็มีไม่ต่างกันนะคะ สอง ก็คือมีอะไรบ้างมีในส่วนของ verbal ไอตัวยากมันคือ verbal verbal reasoning คือการคัดนะคะ มันจะมีเซต statement มาให้เราอ่ะ จากนั้นจะถามว่า true false cannot say ซึ่งอันนี้คือ judgment นะ มันขึ้นอยู่กับ judgment จะคล้ายๆข้อสอบของ ยู เอฟ แอล พี ถ้าคุณทำ ยู เอฟ แอล พี ได้คุณก็มีโอกาสจะทำของที่นี่ได้ ซึ่งข้อสอบมันมี สี่สิบ ข้อ part ละ สิบ ข้อ แต่ให้เวลาที่แตกต่างกันนะ เวลามันไม่เยอะทุกคน part ละประมาณ สิบห้า นาทีถ้าพี่รักจำไม่ผิดนะ มันมีเวลา scope จำกัด แต่ว่ามี สี่สิบ ข้อทั้งหมด verbal reasoning เป็นสิ่งที่นะคะ ถ้าใครที่จบจากต่างประเทศจะทำได้ง่าย แต่ถ้าใครที่จบในไทยนะ การจะต้องมาแกะนะเราต้องมาแกะว่าเอ้ย statement นั้นนู่นนี้ต้องมา judgment อะไรมันใช้เวลามันทำให้เราเสียเปรียบข้อนี้อ่ะไปต่อค่ะอะไรอีกบ้างอันที่ สาม ค่ะ ข้อสอบเป็น logical test หรือ inductive test เป็นแบบรูปภาพ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรมันคือแบบนั้นแหละ ซึ่งมีอยู่ในทุกอันนะ เอช เอส แอล ก็มีค่ะ ใน Six Assignment ก็มี สุดท้ายเลยค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ เป็นข้อสอบที่เรียกว่านะคะ เป็นข้อสอบ สอง ชั้นนะ integrated integrated คือการแปลงค่าสมการ สอง ชั้น ต้องแปลงค่าต้องแทนค่าตัวแปรถึงถึงจะสามารถได้คำตอบออกมาประมาณ สอง ชั้น ซึ่งพี่รักจะบอกว่าข้อสอบทั้งหมดนี้มี สี่สิบ ข้อ ซึ่งนะคะ คนที่จบวิศวะเนี่ยจะมีโอกาสทำได้ง่ายนะ เพราะว่าอะไร logical test อะวิศวะนี่เข้าทางเลย ในขณะที่ inductive test อะพี่รักจะบอกว่ามันเป็นสมการเชิงซ้อนใครที่เรียนคณิตมาเยอะโอกาสจะผ่านง่าย แต่ในขณะที่เขาเปิดเนี่ยเขารับทุกสายนะ จบอะไรมาก็สมัครได้ประประเด็นก็คือว่าคนส่วนใหญ่ตกสอบ มีน้องหลายคนมากจบทางด้านสายภาษามานะ ก็ได้รับเชิญให้ทำข้อสอบประเด็นคือตกเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อสอบไม่เคยชินกับข้อสอบคณิตศาสตร์ ซึ่งถ้าคุณทำ numerical กับ inductive ไม่ได้ ปัญหาก็เกิดแล้ว เพราะว่าอะไร ถ้าทำสอง part นี้ไม่ได้คะแนนมันหายไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆ ใครจะไปอันนี้ไปเตรียมพร้อมดีๆ ฝึกจากแบบฝึก self test หนึ่งร้อย ข้อ แล้วก็ไปลองคำนวณดูค่ะว่าเอ้ยถ้าเจอประมาณนี้จะทำยังไงได้บ้าง และถ้าใครอยากจะฝึกเพิ่ม ข้อสอบชุด สอง เดี๋ยวจะมีออกมา ใครจะฝึกเพิ่มข้อสอบชุด สอง มาเดี๋ยวพี่รักแจ้งอีกทีนึงนะคะอ่ะนี่คือของตัวนะคะ e-commerce ส้ม เช่นเดียวกัน process กระบวนการคัดเลือก เน้นการสัมภาษณ์เป็นหลัก เน้นการสัมภาษณ์กับคนเป็นหลัก จะเจอการสัมภาษณ์หลาย ๆ รอบ เพราะฉะนั้นใครที่ฝึก หนึ่งนำส่งประสบการณ์ชีวิต สอง ก็ฝึกเรื่องของตัว storytelling ใครที่เก่งเรื่องนี้จะไปได้ไกลมาก ๆ ฝึกเองฝึกยังไงพี่รักไปทำสายงานขาย ฝึกเองไปลองทำสายงานขายแต่ว่าของตัวตัว TikTok อ่ะคุณจะไปฝึกเองอ่ะมันไม่มีเวลาแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณมีโอกาสแค่ปีเดียว มันไม่มีเวลาให้คุณได้ฝึก เพราะฉะนั้นถ้าจะไปอย่างอื่น ถ้าไม่ฝึกเองไปทำสายงานขายก็คือให้นะคะ ถ้าจะ all in ก็คือคอร์สเรียนออนไลน์ คอร์สเรียนที่เป็น private สอนสดนะคะ แต่ถ้าจะลองดูพี่รักอยากให้เราเริ่มจากเซตหนังสือเอาไปอ่านก่อน ซึ่งพออ่านเสร็จไปลองทำด้วยตัวเอง นั่นแหละคือการเรียนรู้ด้วยเอง อันนั้นเป็นอันอย่างน้อยที่สุดที่พี่รักแนะนำให้เรา